แห่ชื่นชม ชาวโซเชียลชื่นชมทัศนคติน้องชูใจ ลูกสาว กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ หลังพ่อจะโกหกแม่ แห่ชื่นชม ชาวโซเชียลชื่นชมทัศนคติน้องชูใจ ลูกสาว กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ หลังพ่อจะโกหกแม่ อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของ กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ และภรรยา เบล ยุพาพร พร้อมลูกสาวน้องชูใจ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดหนุ่มกอล์ฟได้เผยโมเมนต์พ่อลูกพากันกินตอนดึก แล้วกลัวคุณแม่ด่า โดยหนุ่มกอล์ฟทวิตผ่านแอคเคาท์บอกว่า แอบพาลูกกินตอนดึก พ่อ เดี๋ยวขึ้นไปไม่ต้องบอกแม่นะว่าเรากินหนม ชูใจทำไมต้องโกหก พ่อบอกไปเดี๋ยวแม่ด่า ชูใจไม่เห็นต้องโกหกเลยค่ะ การรับความจริงให้ได้มันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา ท่ามกลางแฟนคลับแห่คอมเมนต์บอกว่า โดนแม่ดุเป็นปัญหาของชูใจไม่ใช่ของแม่ เพราะงั้นบอกแม่ตามตรงถูกแล้วลูก ก็มันถูกต้องแล้วนี่คะ ปัญหาเขาจะเป็นปัญหาของเราได้ยังไง ปัญหาที่ว่ากำลังจะวนกลับมาที่พ่อแล้วแหละชูใจ ปัญหาของเขา เขาที่ว่านี่น่าจะเป็นพ่อแล้วล่ะ ไม่น่าใช่แม่ ชูใจแกล้งพ่อแน่ๆ ความคิดน้องโตกว่าผู้ใหญ่บางคนอีก ชูใจฉลาดพูด เถียงไม่ออกสักคำ เป็นต้น